สรุปผลการดำเนินงานบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ชื่อบริษัท บริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัด มหาชน ชื่อหลักทรัพย์ EA งบการเงิน สอบทานแล้ว ณ สิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือไตรมาสที่ หนึ่ง ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีกำไรขาดทุนส่วนที่เป็นของผู้ถือหุ้นของบริษัทใหญ่จำนวน แปดร้อยแปดสิบแปดจุดเจ็ดศูนย์ ล้านบาท เทียบกับณสิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือไตรมาสที่ หนึ่ง ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่มีกำไรขาดทุนจำนวน สองพันสามร้อยสิบเก้าจุดเจ็ดหก ล้านบาท คิดเป็นลดลง หกสิบเอ็ดจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year และเทียบกับณสิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือไตรมาสที่ สี่ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่มีกำไรขาดทุนจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสามจุดสองศูนย์ ล้านบาท คิดเป็นลดลง ยี่สิบสามจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ Q on Q ในส่วนของกำไรขาดทุนสุทธิต่อหุ้น ณ สิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือไตรมาสที่ หนึ่ง ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีกำไรขาดทุนสุทธิจำนวน ศูนย์จุดสองสี่ บาทต่อหุ้น เทียบกับณสิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือไตรมาสที่ หนึ่ง ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่มีกำไรขาดทุนสุทธิจำนวน ศูนย์จุดหกสอง บาทต่อหุ้น คิดเป็นลดลง หกสิบเอ็ดจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year และเทียบกับณสิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือไตรมาสที่ สี่ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่มีกำไรขาดทุนสุทธิจำนวน ศูนย์จุดสามหนึ่ง บาทต่อหุ้น คิดเป็นลดลง ยี่สิบสองจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ Q on Q ประเภทรายงานของผู้สอบบัญชีในงบการเงิน ไม่มีเงื่อนไข ในส่วนของข้อมูลรายได้ของบริษัท บริษัทมีการประกอบธุรกิจใน ห้า ธุรกิจ ได้แก่ หนึ่ง ธุรกิจโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียน สอง ธุรกิจรถโดยสารไฟฟ้าและรถเพื่อการพาณิชย์ สาม ธุรกิจไบโอดีเซล สี่ ธุรกิจแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน และ ห้า ธุรกิจอื่นๆ ณ สิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือไตรมาสที่ หนึ่ง ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีรายได้จากธุรกิจโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนจำนวน สองพันห้าร้อยหกสิบจุดหนึ่งสอง ล้านบาท เทียบกับณสิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือไตรมาสที่ หนึ่ง ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่มีรายได้จากธุรกิจโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนจำนวน สามพันห้าร้อยสองจุดหนึ่งสี่ ล้านบาท คิดเป็นลดลง ยี่สิบหกจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ year on year มีรายได้จากธุรกิจรถโดยสารไฟฟ้า และรถเพื่อการพาณิชย์จำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหกจุดสองเก้า ล้านบาท เทียบกับณสิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือไตรมาสที่ หนึ่ง ของปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบหก ที่มีรายได้จากธุรกิจรถโดยสารไฟฟ้า และรถเพื่อการพาณิชย์จำนวน สามพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ดจุดแปดเจ็ด ล้านบาท คิดเป็นลดลง ห้าสิบสี่จุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ year on year มีรายได้จากธุรกิจไบโอดีเซลจำนวน เก้าร้อยเจ็ดสิบจุดสี่แปด ล้านบาท เทียบกับณสิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือไตรมาสที่ หนึ่ง ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่มีรายได้จากธุรกิจไบโอดีเซลจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบหกจุดสองศูนย์ ล้านบาท คิดเป็นลดลง สามสิบเอ็ดจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ year on year มีรายได้จากธุรกิจแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนจำนวน ห้าร้อยแปดสิบจุดห้าเจ็ด ล้านบาท เทียบกับณสิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือไตรมาสที่ หนึ่ง ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่มีรายได้จากธุรกิจแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนจำนวน หนึ่งพันสามร้อยหกสิบหกจุดสี่หนึ่ง ล้านบาท คิดเป็นลดลง ห้าสิบเจ็ดจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ year on year มีรายได้จากธุรกิจอื่นๆ จำนวน ห้าร้อยแปดจุดเจ็ดศูนย์ ล้านบาท เทียบกับณสิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือไตรมาสที่ หนึ่ง ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่มีรายได้จากธุรกิจอื่นๆ จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสามห้า ล้านบาท คิดเป็นเพิ่มขึ้น สามร้อยสิบเก้าจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ year on year นอกจากนี้ยังมีรายการหักรายได้ระหว่างส่วนงานจำนวน หกร้อยยี่สิบเก้าจุดสองสาม ล้านบาท เทียบกับณสิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือไตรมาสที่ หนึ่ง ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่มีรายการหักรายได้ระหว่างส่วนงานจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยเก้าจุดสองเก้า ล้านบาท คิดเป็นลดลง ห้าสิบแปดจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ year on year ดังนั้นไตรมาสที่ หนึ่ง ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีรายได้รวมจากการขายสินค้าและบริการจากธุรกิจทั้ง ห้า ธุรกิจ และหักรายได้ระหว่างส่วนงานจำนวน ห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบหกจุดเก้าสาม ล้านบาท เทียบกับณสิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือไตรมาสที่ หนึ่ง ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่มีรายได้รวมจากการขายสินค้าและบริการจำนวน แปดพันแปดร้อยเก้าสิบสี่จุดหกแปด ล้านบาท คิดเป็นลดลง สามสิบสี่จุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ year on year บริษัทยังมีรายได้อื่นๆ อีกจำนวน เก้าสิบสี่จุดหนึ่งสาม ล้านบาท เทียบกับณสิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือไตรมาสที่ หนึ่ง ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่มีรายได้อื่นๆ จำนวน เก้าจุดสี่เก้า ล้านบาท คิดเป็นเพิ่มขึ้น แปดร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year สรุปแล้วไตรมาสที่ หนึ่ง ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีรายได้รวมจากการดำเนินงานปกติจำนวน ห้าพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ดจุดศูนย์หก ล้านบาท เทียบกับณสิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือไตรมาสที่ หนึ่ง ของปี สองพันห้า ร้อยหกสิบหก ที่มีรายได้รวมจากการดำเนินงานปกติจำนวน แปดพันเก้าร้อยสี่จุดหนึ่งเจ็ด ล้านบาท คิดเป็นลดลง สามสิบสามจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ year on year หมายเหตุ ข้อมูลที่จัดทำขึ้นมานี้จัดทำขึ้น เพื่อเป็นข้อมูลเบื้องต้นในการพิจารณาในการลงทุนของท่าน ดังนั้นก่อนการตัดสินใจลงทุนในบริษัทใดๆ กรุณาตรวจสอบข้อมูลของบริษัทอย่างละเอียดอีกครั้ง ด้วยความปรารถนาดีจากเพื่อนนักลงทุนของท่าน เสียงบรรยายนี้เป็นเสียงที่สร้างมาจาก เอ ไอ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ